Mission World News Report.
วันนี้มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายบนโลก แต่นี่คือข่าวที่คุณต้องรู้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission World News Report ประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้คุณอยู่กับนนท์ครับ ชนน เอี่ยมดีครับ วันนี้นนท์มีข่าวมาเล่าให้ฟังทั้งหมด สี่ เรื่องนะครับ โดยนนท์จะเริ่มต้นที่ตัวเลขกันก่อนนะครับ ตัวเลขนะครับ จอห์น ฮอปกินส์รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อทั่วโลกตอนนี้อัปเดตตอน สิบโมงครึ่งของวันที่ สิบเอ็ด นะครับ อยู่ที่ เจ็ดล้านสามแสนหกหมื่นสองร้อยสามสิบเก้า คนนะครับ ตัวเลขผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยหนึ่ง คน แล้วก็ที่รักษาหายแล้วนะครับ มี สามล้านสี่แสนห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ด คนนะครับ ส่วนในไทยวันนี้นะครับ ทางด้านสบคได้แถลงไม่พบผู้ป่วยนะครับ เป็น zero day นะครับ เท่ากับว่าผู้ป่วยสะสมตอนนี้มี สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า รายเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ที่หายป่วยนะครับ วันนี้เพิ่มมาอีก หก รายนะครับ รวมแล้วเนี่ยที่รักษาหายแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด แปดสิบ คนเท่านั้นที่ยังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนะครับ ส่วนผู้เสียชีวิตวันนี้ไม่มีรายงานเพิ่มเติมนะครับ ยังคงเป็น ห้าสิบแปด คนเท่าเดิมนะครับ ข่าววันนี้มี สี่ เรื่องครับ เรื่องแรกเนี่ยเกี่ยวกับอันที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ที่เตรียมจะส่งยานสำรวจไปโคจรรอบดาวอังคารครับ เรื่องที่สองนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับศาลที่บราซิลครับ ได้มีคำสั่งให้รัฐบาลบราซิลเนี่ยกลับมารายงานข้อมูลโควิด สิบเก้า อีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องที่สามครับ เกี่ยวกับ ซี อี โอ ของ CrossFit ครับ ที่ตอนนี้ประกาศลาออกแล้วหลังจากที่ไปเล่นมุกตลกเกี่ยวกับเรื่องของ George Floyd ที่เป็นประเด็นละเอียดอ่อนมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ เป็นการประชุมของธนาคารกลางหรือว่า Fed นะครับ ที่มีการประกาศนโยบายดอกเบี้ยออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราไปที่เรื่องแรกกันก่อนครับ เรื่องแรกนะครับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ หรือว่า ยู เอ อี นะครับ จะเป็นประเทศแรกในกลุ่มประเทศอาหรับที่ส่งยานสำรวจดาวอังคารลำแรกนะครับ ซึ่งนับเป็นภารกิจที่สำคัญมากๆอันหนึ่งของประวัติศาสตร์ การเดินทางครั้งนี้เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ เจ็ด เดือนนะครับ ด้วยระยะทางทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสาม ล้านกิโลเมตร เพื่อเดินทางไปยังดาวอังคาร แล้วก็โคจรรอบมันนะครับ เพื่อเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศ แล้วก็ข้อมูลบริเวณชั้นบรรยากาศ ต้องบอกว่า หนึ่ง ปีของดาวอังคารกับ หนึ่ง ปีของโลกมนุษย์เราเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่า หนึ่ง ปีของดาวอังคารเนี่ยจะมีระยะเวลายาวนานถึง หกร้อยแปดสิบเจ็ด วันเลย ซึ่งตัวยานสำรวจนี้เนี่ยมีความเร็วในการโคจรรอบดาวอังคารเนี่ยประมาณ ห้าสิบห้า ชั่วโมงต่อรอบนะครับ ยานอวกาศลำนี้เนี่ยมีชื่อว่าอามัลครับ อามัลเนี่ยมาจากภาษาอาหรับซึ่งแปลว่า hope หรือว่าความหวัง โดยจะเป็นยานไร้คนขับ ซึ่งมีแผนที่จะปล่อยจากประเทศญี่ปุ่นนะที่เกาะทาเนกาจิมะในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาด ตัวยานอันนี้เนี่ยถูกสร้างแล้วก็ประกอบใน ยู เอ อี นะครับ แล้วก็ถูกส่งมาที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเหล่าทีมวิศวกรที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์อันนี้เนี่ยก็ต้องเดินทางไปที่ญี่ปุ่น แล้วก็ได้รับการกักตัว สิบสี่ วันเป็น State Quarantine เช่นเดียวกัน ตัวรายละเอียดของยานเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ สาม แบบครับ ตัวแรกเนี่ยจะใช้เพื่อวัดบรรยากาศของดาวอังคารจะมีกล้องตัว multiband ที่มีความละเอียดสูงใช้วัดฝุ่นละอองแล้วก็ระดับของโอโซนตัวที่สองเนี่ยเขาเรียกว่า Infrared Spectrometer ครับที่พัฒนาโดย Arizona State University ใช้วัดชั้นบรรยากาศทั้งส่วนบนคือ upper แล้วก็ส่วนล่าง lower นะครับตัวสุดท้ายครับเป็น Ultraviolet Spectrometer ตัวนี้เนี่ยจะใช้วัดระดับออกซิเจนแล้วก็ไฮโดรเจนซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญเลยของสิ่งมีชีวิตอย่างมนุษย์นะครับซึ่งก็คือ เอช ทู โอ หรือว่าน้ำนั่นเองต้องบอกว่าภารกิจหลักในครั้งนี้เนี่ยต่างจากเป้าหมายของประเทศอื่นๆนะครับที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะไปสำรวจเกี่ยวกับธรณีวิทยาบนดาวอังคารแต่ว่ายานอามาลอันนี้เนี่ยจะสำรวจด้านสภาพภูมิอากาศครับ ต้องบอกว่าในอดีตเนี่ย ยู เอ อี เคยส่งยานอวกาศขึ้นไปบนวงโคจรของโลกประสบความสำเร็จแล้วด้วยแล้วก็เคยส่งนักบินอวกาศขึ้นไปที่สถานีอวกาศนานาชาติด้วยนับว่าเป็นประเทศแนวหน้าประเทศหนึ่งเลยที่มีเทคโนโลยีด้านอวกาศนะครับภารกิจในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นก้าวสำคัญของมนุษยชาติที่จะไปสำรวจดาวอังคารและยังเป็นการแสดงให้เห็นว่าชาติอื่นๆนอกจากในองค์การอวกาศยุโรป อี เอส เอ หรือว่า NASA ของสหรัฐเนี่ยก็ยังสามารถทำภารกิจไปดาวอังคารได้เช่นเดียวกันและเป็นการโชว์ศักยภาพด้วยว่าชาติในตะวันออกกลางเนี่ยไม่ได้มีดีแค่อุตสาหกรรมน้ำมันเท่านั้นโดยเขามีกำหนดการการปล่อยในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับซึ่งน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆช่วงนี้เนี่ยมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปอวกาศเนี่ยเยอะเลยนับว่าเป็น ช่วงชีวิตเป็นยุคที่เป็นการบุกเบิกอวกาศโดยแท้จริงนะครับ เรื่องที่สองครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับกระทรวงสาธารณสุขของบราซิลเนี่ยได้มีการถอดรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลของโคโรนาไวรัสออกจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการแล้วก็ระบุว่าจะไม่เผยแพร่ยอดผู้ติดเชื้อแล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตสะสมแล้วแต่จะเปลี่ยนไปรายงานเพียงจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตรายใหม่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงล่าสุดเท่านั้นหลังจากนั้นเนี่ยศาลฎีกาได้มีการออกคำสั่งให้รัฐบาลเนี่ยกลับมาให้ข้อมูลแบบเดิมทันทีโดยผู้พิพากษาศาลฎีกาคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าอเล็กซานเดร เดอโมราเรสนะครับ เขากล่าวว่าให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยต้องมีการรายงานข้อมูลเกี่ยวกับการระบาดของโคโรนาไวรัสอย่างครบถ้วนเพื่อประโยชน์ของสาธารณสุขของประเทศซึ่งการที่กระทรวงสาธารณสุขได้มีการปิดข้อมูลเว็บไซต์ทำให้ประชาชนแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยเกิดความสับสนเกี่ยวกับสถานการณ์การระบาดในบราซิลเป็นอย่างมากแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้วยว่าการที่รัฐบาลปิดเว็บไซต์นี้เนี่ยมีความจงใจที่จะปิดบังความจริงของสถานการณ์นี้และการปิดเว็บไซต์นี้เองก็ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเนี่ยก็ออกมาแสดงความกังวลนะครับว่าอาจจะทำให้เคสผู้ป่วยเนี่ยมีการคลาดเคลื่อนได้ซึ่งส่งผลต่อการวางแผนในการรับมือโควิด สิบเก้า ในระยะยาวด้วยต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย สื่อในบราซิลเนี่ยมีการรายงานสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า เช่นพวกตัวเลขผู้ติดเชื้อตัวเลขผู้รักษาหายแล้วแล้วก็ผู้เสียชีวิตเนี่ย ยึดตัวเลขจากสื่ออื่นๆนะครับไม่ใช่สื่อของตัวทางการที่รัฐบาลมีการแจ้งมาเพราะว่ามีความกังวลครับว่ารัฐบาลเนี่ยอาจจะบิดเบือนตัวเลขของผู้ติดเชื้อที่แท้จริงซึ่งก็เลยต้องนำข้อมูลจากที่อื่นเพื่อมารายงานแทนนะครับเรื่องที่สามครับเรื่องที่สามเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคุณ George Floyd ครับคือมี ซี อี โอ นะครับของบริษัท CrossFit ชื่อว่า Greg Glassman ครับได้ประกาศ ลาออกครับหลังจากที่มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเสียชีวิตและการประท้วงต่อต้านการเหยียดผิวของคุณ George Floyd นะครับจุดเริ่มต้นมันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับมันเกิดจากทวีตอันนึงของ Health Metric and Evaluation ครับที่เขาทวีตว่าการเหยียดผิวเนี่ยเป็นปัญหาด้านสาธารณสุข ซึ่งคุณเกรกเนี่ยได้ไปตอบ Twitter อันนั้นว่า It's Floyd สิบเก้า ซึ่งเป็นโหหลังจากที่ทวีตอันนั้นออกไปก็เกิดการโจมตีอย่างหนักครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยมองว่าไม่ควรที่จะนำประเด็นละเอียดอ่อนแบบนี้เนี่ยมาเล่นมุกนอกจากนี้ครับคุณเกรกยังทวีตเพิ่มเติมว่า You fail model quarantine us and now you are going to model a solution to racism. George Floyd brutal murder spark riot nationally ที่ผ่านมาเนี่ยก็ล้มเหลวเรื่องมาตรการการกักตัวแล้วตอนนี้ยังจะมาแก้ปัญหาเรื่องของการเหยียดผิวอีกหรือ การฆาตกรรมที่เกิดขึ้นอย่างโหดร้ายนี้เนี่ยปลุกให้เกิดการจลาจลทั่วประเทศ หลังจากนั้นครับ เกิดโอ้โหเกิดการวิจารณ์กันอย่างหนักหน่วงมากๆเล่าให้ฟังนิดนึงคือ CrossFit เนี่ยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์การออกกำลังกายในรูปแบบหนึ่งที่มีการรวบรวมการออกกำลังกาย สามสี่ รูปแบบไว้ด้วยกันแล้วก็โอ้โหสร้างความนิยมมากทั่วโลกในไทยเองก็มีนะครับแล้วก็มียิมหลายยิมมากๆที่มีการซื้อลิขสิทธิ์การออกกำลังกายแบบ CrossFit เนี่ยไปใช้ซึ่งหลังจากที่ทวีตอันนี้ของคุณ Glassman ถูกเปิดเผยออกไปเนี่ยฟิตเนสแบรนด์ต่างๆรวมถึงแบรนด์กีฬาดังๆทั่วโลกอย่างเช่น Reebok เนี่ยก็ออกมาประกาศตัดความสัมพันธ์กับทาง CrossFit ทันทีอย่าง Reebok เนี่ยเขาออกแถลงการณ์นะครับเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการพูดคุยที่จะเจรจาเกี่ยวกับสัญญาข้อตกลงฉบับใหม่กันเรียบร้อยแล้วแต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย Reebok ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับสำนักงานใหญ่ของ CrossFit ทันทีนอกจากนี้ยิมต่างๆทั่วโลกเองก็ออกมาประกาศว่าจะยกเลิกการออกกำลังกายที่อยู่ในลิขสิทธิ์ของ CrossFit เช่นเดียวกันคือรอบนี้เนี่ยเสียหายอย่างหนักเลยทีเดียวแม้ว่าทาง ซี อี โอ คนนี้จะประกาศลาออกไปแล้วแต่ว่าดูเหมือนว่าความเสียหายอันนี้เนี่ยจะยังคงอยู่แล้วก็หนักหน่วงมากๆนะครับ เรื่องที่สี่เรื่องสุดท้ายครับ เจอโรม พาวเวลนะครับประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า Fed เนี่ยได้ออกมาประกาศในวันพุธที่ผ่านมาเมื่อวันที่สิบมิถุนายนนะครับว่าทางคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยจะคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ระดับ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปจนถึงช่วงปลายปี สองพั พันยี่สิบสอง และจะค่อยๆเพิ่มไปที่ระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะยาวพาเวลกล่าวว่าตอนนี้เนี่ยพวกเรายังไม่มีความคิดที่จะเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเลย และเราก็จะสนับสนุนกระตุ้นเศรษฐกิจให้ได้มากที่สุดในช่วงนี้จนกว่าจะมีสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่ชัดเจน และคาดว่าจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเลย นอกจากนี้เนี่ยยังมีการคาดการณ์เศรษฐกิจของสหรัฐด้วยว่าในปีนี้เนี่ยน่าจะหดตัวติดลบนะครับ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามจะมีการฟื้นตัวอย่างช้าๆ ค่อยๆขยายตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง นอกจากนี้เนี่ยยังคาดการณ์ว่าอัตราการว่างงานในปี สองพันยี่สิบ ก็คือปีนี้เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ และลดลงเป็น หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งถ้าหากว่าเราไปเปรียบเทียบกับอัตราการว่างงานในเดือนกุมภาพันธ์ในปีนี้แล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยอัตราการว่างงานอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งถือว่าต่ำที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีเลย อย่างตัวเลขเดือนล่าสุดที่เพิ่งมีการประกาศมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ตัวเลขอันนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างดีขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าหลายๆธุรกิจเศรษฐกิจเองในแต่ละรัฐเนี่ยก็เริ่มกลับมาที่จะปฏิบัติกันตามปกติแล้วนะครับ ธนาคารกลางเนี่ยบอกว่าจะยังคงอัดฉีดเศรษฐกิจต่อไป ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็จะมีการเพิ่มการซื้อพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆ พร้อมปล่อยกู้ให้กับบริษัทขนาดเล็กและขนาดกลางอย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยเหลือภาคธุรกิจเนี่ยให้สามารถดำเนินการต่อไปได้นนท์อธิบายเสริมให้คนทุกคนเห็นภาพกันชัดเจนมากขึ้น คือการที่เฟดเขายังคงการอัดฉีดโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยมันจะ ทางตรงเลยเนี่ยมันจะส่งผลให้สภาพคล่องของภาคธุรกิจเนี่ยยังสามารถมีสภาพที่ดีต่อไปได้ คือยังดำเนินธุรกิจต่อไปได้ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับคนทำธุรกิจเลยจะรู้ดีว่า แม้ว่าจะมีการขาดทุนอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งอาจจะไม่ได้กำไร แต่ถ้าหากว่ายังสามารถบริหารสภาพคล่องต่อไปได้เนี่ยก็จะทำให้ธุรกิจยังสามารถดำเนินกิจการต่อไปได้นั่นเอง ซึ่งการที่ธนาคารกลางออกมาแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้เหนือการคาดการณ์ของตลาดมากนัก เพราะว่าตลาดก็คาดการณ์อยู่แล้วว่าเฟดน่ะยังคงไม่ได้มีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยในระยะเวลาเร็วๆนี้อย่างแน่นอน นี่คือทั้งหมดของ Mission World News Report ในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
Mission World News Report.